เน้นๆ อ่ะ
แซ่บๆ นำกัน
อยากกินผัดเผ็ดกบใช่ไหม
ใช่
ผัดเผ็ดกบ
ของอร่อยหายาก
ของอร่อยหายาก
ใช่
โอเค เดี๋ยวผัดเผ็ดแบบแซ่บๆ เลย
จัดไป นี่ก็เตรียมเครื่อง พริก
นี่ ผัดเผ็ดกบแบบบ้านๆ ครับผม นี่ ผัดเผ็ดกบ เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็นี่ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นใบยี่หร่า ใส่ใบยี่หร่า นี่ เพิ่มความหอม ต้นหอม จักหน่อย จักหน่อย น่องใหญ่ๆ อื้อหือ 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 อื้อหือ
คาว
แก้คาว อื้อหือ อื้อหือ
ไข่เต็มเลย โอ้โห
ไข่เน้นๆ อ่ะ
แซ่บๆ นำกัน
เป็นไง
มัน อร่อยมากเลยตัวเอง อื้อหือ ไข่เน้นๆ ตัวใหญ่
ๆ ตัวใหญ่เลยนะ อื้อหือ ไข่เน้นๆ อื้อหือ